ขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ เรายังอยู่กับท่านดรเทพินค่ะ กับผลิตภัณฑ์แซนสมาร์ทนะคะ หลายท่านทราบและรู้จักพอสมควรเนี่ยรู้จักสารแซนโทนต่างๆนะคะ แต่ตามที่ท่านดรบอกว่าช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระได้ บางคนอาจจะเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเช็คได้ยังไงคะว่าสินค้าหรือว่าพืชผักตัวไหนเนี่ยมันสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้จริงๆ มันมีค่าหรือมันมีอะไรที่จะใช้วัดได้บ้างไหมคะ
ครับตัวชี้วัดนะฮะเขาเป็นค่า โอ แรค นะฮะซึ่งค่า โอ แรค นี่เป็นตัวที่ชี้ได้ระดับความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระมากน้อยแค่ไหนนะฮะเพราะฉะนั้นค่า
ค่ะ
โอ แรค นี่ต้องส่งไปตรวจสอบวัดนะฮะอย่างที่
อืม
เยอรมันที่บรุนสวิกที่ออสเตรเลียหรืออะไรที่เขาเขาวัดค่า โอ แรค เป็นค่าบ่งชี้ความสามารถในการทำลายอนุมูลอิสระ
ค่ะ อืม
ถ้าค่า โอ แรค สูงแสดงว่าอาหารนั้นโภชนาการนั้น
ค่ะ
มีคุณภาพในการต้านอนุมูลอิสระสูง
อ๋อ
นะฮะซึ่งโดยปกติแล้วคนเรานี่ ควรจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ควรจะกินจากอาหารเนี่ย ประมาณ สองพัน ค่า โอ แรค ประมาณ สองพัน
อืม
นะซึ่งใน
ค่ะ
ในแซนสมาร์ทนี่นะผมบอกได้เลยหนึ่งแก้วนะฮะหนึ่งแก้ว
หนึ่งแก้วเล็กๆอันนี้นะคะ
เอาเอาแค่สามสิบซีซีเนี่ยเราเราตรวจสอบแล้วนะฮะมีคุณสมบัติมีค่า
ค่ะ
โอ แรค สูงถึง สองพัน
อื
เพราะฉะนั้นกินแก้วเดียวตอนเช้านะฮะ
ม เพียงพอ
เพียงพอครับ
ค่ะซึ่งถือว่าสูงมากใช่ไหมคะถ้าเทียบกับพืชผักผลไม้อื่นๆในการวัดค่าโอรักในการทาน
เออเขามี ครับเขามีการเปรียบเทียบน้ำผลไม้ต่างๆนานาชนิดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้น้อยอันนี้มากอันนี้มากอันนี้น้อยน้ำทับทิมน้ำองุ่นน้ำอะไรปรากฏว่าค่า
อืม
โอ แรค ในปริมาณที่เท่าๆกันนะฮะของแซนโทนเนี่ยสูงกว่าอย่างอื่น นั่นหมายความว่าแซนโทนจากมังคุดเนี่ยหรือน้ำมังคุดที่มีสารแซนโทนเนี่ยจะมีประโยชน์ทางสุขภาพในการต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าน้ำผลไม้อื่นเพราะนั้นเราน่ากินไหมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ชัดเจนเห็นภาพเลย เพราะฉะนั้นถ้าทานไปเนี่ยก็จะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีนะคะ ทีนี้มีงานวิจัยอื่นๆไหมคะที่เขาทำวิจัยเกี่ยวกับแซนแซนโทนเนี่ยค่ะ แล้วก็มีผลการวิจัยออกมาให้เราได้ทราบกัน
พูดถึงงานวิจัยงานค้นคว้างานทดลองในสัตว์ทดลองในห้องแลบแล้วก็ทาง clinical test มีมานานมากนะฮะมีเป็นสิบปีแล้วเพราะนั้น paper เกี่ยวกับเรื่อง เอ่องานวิจัยจะมีมากมายเลยนะฮะทั้งทั้ง ทางอเมริกาทางจีนทางญี่ปุ่นทางอะไรเยอะแยะเลยเพราะนั้นอันนี้ ยืนยันได้เลยนะฮะว่ามีข้อมูล
ค่ะ
background แล้วก็เป็น current งานวิจัยจนปัจจุบันเนี่ยแซนโทนนี่มีประโยชน์มากนะฮะมีแน่นอนฮะเยอะแยะเลยผมไม่ได้เอามาวันนี้
คือไปไปหาอ่านหรือว่าไปหาข้อมูลกันได้ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าตามต่างประเทศหรืองานวิจัยเขาก็ได้รับการยอมรับอยู่แล้วทั่วโลก
ลงใน journal ต่างๆเยอะแยะยืนยันชัดเจนเลยฮะว่าเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระและช่วยอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะฮะครับ
เอาละค่ะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าเห็นผลแล้วก็มีประโยชน์แล้วก็มีงานวิจัยสนับสนุนด้วยเนี่ยนะคะพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติจะเป็นผักจะเป็นผลไม้อะไรก็แล้วแต่ตามที่ท่านดอกเตอร์บอกสามารถที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเราได้ดีแบบนี้เนี่ยถ้าเราเลือกรับประทานอาหารหรืออะไรที่มาจากธรรมชาติเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอไม่ต้องทานยาแล้วสิคะท่านดอกเตอร์
เออจริงๆแล้วที่เราไปหาหมอหรือเราต้องทานยาเพราะเราป่วย มันเกิดความไม่สมดุลของร่างกายแต่ตราบใดที่เรา
ค่ะ
เลียนแบบธรรมชาติทำตัวแบบธรรมชาติให้สมบูรณ์ซึ่ง มันก็ทำได้ยากแหละเราจะไม่ป่วยนะเพราะฉะนั้นผมไม่หมายความว่าเออป่วยแล้วไม่ไปหาหมอมากินอาหารเสริมไม่ใช่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะดูแลร่างกายโดยการกินอาหารให้ถูกหลักและให้กินอาหารที่มีคุณภาพ
อืม
แล้วกินให้ครบถ้วนไม่ป่วยแล้วครับไม่ต้องไปหาหมอแน่นอน
นี่ไม่ต้องรอให้ป่วยหรือถ้าใครไม่อยากป่วยเพราะป่วยเสร็จแล้วต้องกุ้มอกกุ้มใจมารักษาดูแลตัวเองก่อนที่จะป่วยโดยการเลียนแบบธรรมชาติทานของที่มีประโยชน์แบบนี้นะคะธรรมชาติช่วยได้อย่างแน่นอนนะคะแบบนั้นต้องให้ท่านดอกเตอร์ช่วยสรุปอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะว่าแซนสมาร์ทซึ่งมีแซนโทนอยู่เนี่ยนะคะในน้ำมังคุดขวดนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
อืม ครับ ครับประโยชน์ที่เป็นที่ทราบกันโดยทั่วกันก็คือแก้อักเสบนะฮะกินเข้าไปนี่มันแก้เขาเรียกว่าแก้อักเสบภายในอะไรต่างๆนะฮะอย่าง
ค่ะ
โดยคนสมัยก่อนโบราณนี้เขาก็ใช้เปลือกนี่มาทาสิวเดี๋ยวนี้เขาก็ไปทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางแก้อักเสบสิวฝ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อ๋อ เหรอคะ ค่ะ โอ้โหใช้ประโยชน์ได้หมด
พวก ได้ประโยชน์มากแต่
ค่ะ
การกินเข้าไปก็แก้อักเสบแก้ออกซิเดชันคือร่างกายมีออกซิเดชันอย่างที่ผมบอกว่าการได้พลังงานก็มีออกซิเดชันของร่างกายในการดำรงชีวิตแต่ถ้าผลไปได้มันเกิดอนุมูลอิสระอันนี้จะไปต้านอนุมูลอิสระคือเป็น
ค่ะ
antioxidation แล้วขณะเดียวกันก็มีผลในการลดไขมันเขาเรียก
ค่ะ
anti hyperlipidemia คือลดไขมันในเลือดลดคอเลสเตอรอลลดอะไรต่างๆ ซึ่งอันนี้เป็นสาเหตุของความดันสูงแล้วก็โรค stroke อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำตาลในเลือดสูง
ค่ะ
อันนี้ได้ผลเยอะเลย
อืม
นะอันนี้เป็นเอ่อเป็น anti hyperglycemia คือลดน้ำตาลในเลือด
ค่ะ
โอ้โห อันนี้ผมบอกได้เลย สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านคนในโลกนี้เป็นโรคเบาหวานนะฮะคนไทยนี่มีประมาณ
อืม
สี่ ล้านคนนะที่เป็นเบาหวานปัจจุบันนี้ไอ้นี่ช่วยได้เลย
ค่ะ อืม
คือกินยาโรงพยาบาลยาคลินิกยาหมอเนี่ยกินอย่างเดิมนะฮะแต่เราต้องเสริมด้วยอาหารที่มีคุณค่า
ค่ะ
คุณกิน
อืม
แซนโทนสารแซนโทนเข้าไปนี่นะฮะหรือกินแซนธมัสเนี่ยกินคู่กันเพราะเป็นอาหารที่เสริมสร้างร่างกาย และในที่สุดอาทิตย์สองอาทิตย์โอ้โหคุณจะเห็นได้ชัดเลย
อืม
น้ำตาลในเลือดจะค่อยๆลง เพราะนี้อันนี้ดีมากสำหรับคนที่น้ำตาลในเลือดสูง
อืม ค่ะ
นะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีประโยชน์อื่นอีกมากมายอย่างอย่างที่ว่าชะลอความเสื่อมของโรคต่างๆได้นะฮะความโรค
อืม
เสื่อมเรื้อรังจากการ อายุเยอะแล้วก็ทำให้พูดง่ายแก่ช้าเป็น anti-aging
ค่ะ
สมัยนี้วิชา anti-aging ในโลกนี้เขาก็ต้องใช้ antioxidant นะฮะพยายามหาอะไรที่มันมีคุณประโยชน์จากธรรมชาติไม่ใช่ยาสังเคราะห์
อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายที่สำคัญคือ anti-tumor ปัจจุบันนี้มีงานวิจัยฮะจากญี่ปุ่นจากอเมริกาชัดเลยเขาทดลองแล้วพบว่ามันสามารถที่จะ ลดไอ้พวกโรคเนื้องอกได้งอก แล้วก็เป็น cancer ด้วย แล้วไอ้แซนโทนนี่เป็น
อืม
cytotoxic
ค่ะ
ออกฤทธิ์มีพิษต่อเซลล์มะเร็ง แล้วก็ไม่ค่อยมีไม่ไม่ ไม่ค่อยมีโทษกับเรา เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ ยาใหม่นะฮะผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารรักษามะเร็งเนี่ยเขาใช้ xanthone derivative คือใช้ตัวสารแซนโทนแล้วก็ดัดแปลงสูตรเป็นอนุพันธ์เนี่ยเอามารักษามะเร็งนี่ยังยังทยอยกันออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นการกินแซนโทนเนี่ยนะหรือกิน
ค่ะ
น้ำมังคุดที่มีแซนโทนสูงเนี่ยขณะนี้ช่วยได้นะฮะใช้ควบคู่กับการรักษาแผนปัจจุบัน เพราะอันนี้เป็นการหมอรักษาโรค
ค่ะ
อันนี้รักษาร่างกายทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะช่วยพวกโรคร้ายๆอย่างที่ว่ามะเร็งเนี่ยฮะ
ค่ะ
ขณะนี้ต่างประเทศเขาก็ใช้ควบคู่การรักษามะเร็ง นอกจากใช้เคมีบำบัดใช้อะไรแล้วก็กินอาหารที่มีคุณค่าสูงอย่างนี้มีข้อดีหลายอย่างนะฮะของ แซนสมาร์ทที่อยู่จอยคอยนี่ออร์แกนิกนะฮะอันนี้
เป็นออร์แกนิก
พวกออร์แกนิกคือจากปลอดสารพิษเลยฮะ
เยี่ยมมาก ค่ะ
ที่ต่างประเทศเขานิยมมาก ตอนนี้ที่รัสเซียก็สั่งไป
ค่ะ
ยูเครนอะไรต่างๆ อังกฤษออสเตรเลียเพราะว่าอันนี้ออร์แกนิกนะฮะของเรานี่เยี่ยมมาก
อ๋อ
แล้วมีฮาลาลมีมาตรฐานสากล เอส จี เอส จี เอ็ม พีอะไรต่างๆ
อืม
แล้วที่สำคัญอันนี้นะฮะไม่มียากันบูดไม่ได้ใส่สีไม่ได้เติมน้ำตาลนะฮะเพราะฉะนั้นใครกินไปอร่อยทุกรายแต่ข้นมากนะฮะถ้าท่าน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะของ
ท่านดูขวดนะฮะนี่ถ้าไม่เปิดท่านเห็นไหมนี่นี่เป็นเออเป็นก้อนเลยเป็น lumping อ่ะ
เป็นเป็นเหมือนเป็นเนื้อเป็นข้นความเข้มข้นสูงนะคะ
ไม่ใช่แป้งนะฮะต้องเขย่าแรงๆเขย่าแรงๆมากๆเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
ก่อนจะเปิดเขย่าแรงๆเนี่ยแล้วก็ดู เนี่ยมันมันทิ้งไว้ไว้นานอ่ะแต่เราเราเราไม่ได้ใส่ยากันบูดเพราะนั้นถ้าเปิดแล้วนะเออเรามีแก้วในกล่องนะท่านรินเอาไปสามสิบซีซีแล้วกินเลยมันเหนียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ไม่ได้ใส่แป้งนะบางคนบอกโอ้โหเหนียวนึกว่าใส่นี่นี่เนื้อแท้ๆนะ
เนื้อแท้ๆ
มังคุด
ข้นๆเลย
มังคุดตั้งหลายโลนะขวดหนึ่งเนี่ย เพราะนั้นท่านได้อาหารที่ดีมากๆเลยแล้วเวลาลินทานเสร็จต้องเข้าตู้เย็นทันทีไม่ใช่
<laughs> ค่ะ ต้องเข้าตู้เย็นเลยหลังจากหลังจากเปิดแล้วใช่ไหมคะดรค่ะ
ไม่ใช่ อ่าไม่ใช่ทิ้งไว้สามชั่วโมงเดี๋ยวลาขึ้นนะ ลามันจะขึ้นเร็วอร่อยแต่ใส่ตู้เย็นแล้วคุณกินหมดขวดก็ไม่เป็นไรแล้วสุดท้ายพอจะหมดแล้วมันติดก็เอาน้ำใส่แล้วก็มากินต่อซะมันเสียดาย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ทานได้เหมือนกันนะคะ
นะฮะเดือนนึงก็ขวดนึงดีนะฮะ
ค่ะ ปกติแล้วยังไม่ต้องใส่ตู้เย็นถ้าอยู่ในกล่องแบบนี้เก็บไว้ได้ที่อุณหภูมิปกติ
ใช่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เปิดทานจะต้องเก็บไว้ในตู้เย็น
ครับ ครับ
จะดีกว่า แต่เปิดทานเก็บไว้ในตู้เย็นนี่ก็เก็บไว้ได้เป็นเดือนหนึ่ง
ตลอดนะฮะตลอดนะฮะครับก็ควรจะดื่มทุกวันอ่ะ
สบายๆเลย ค่ะ
เราไปหาผลไม้ปั่นมันยากอันนี้เขาปั่นให้เรียบร้อยแล้วแต่มีสารสำคัญนะฮะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ควรจะดื่มตอนไหนยังไงคะดร
เออมันเป็นอาหารนะฮะเพราะนั้นดื่มเช้าก็ได้เย็นก็ได้ตอนไหนก็ได้นะฮะแต่ขอให้ได้ดื่มเถอะนะฮะเพราะว่าคนมันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกิจวัตรที่ดีไม่ดื่มดื่มซะหน่อยร่างกายจะได้ดีนะฮะผมดื่มทุกวันเลยนะฮะตอนนี้
อืม ค่ะ เออนะคะ ค่ะ
นะ
ค่ะ ก็เพื่อสุขภาพร่างกายของคุณนะคะ จริงๆทานได้บ่อยๆแหละ แต่ว่าในปริมาณที่เหมาะสมก็คือเอ่อ
สามสิบซีซี
ต่อ สามสิบ ซีซีเนี่ยเพียงพอแล้วแต่ถ้าใครทานมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรดีต่อร่างกาย
ครับ โดยเฉพาะคนที่น้ำตาลในเลือดสูงไขมันสูงหรือเป็นโรคร้ายอ่ะกินเถอะมันเป็นอาหารที่มีคุณค่าคุณภาพมากนะฮะ
ค่ะ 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 เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ได้ความรู้ไปพอสมควรเลยจากท่านดรเทพินนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้ท่านดรฝากอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึงละกันในเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ
ครับสุดท้ายนะฮะที่อยากจะฝากคือว่า ไลฟ์สไตล์การมีชีวิตประจำวันที่ดีเราก็ต้องอาหารมีคุณภาพทุกอย่างทำดีหมดแล้วแต่ต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมการเสี่ยง
อืมค่ะ
สูบบุหรี่จัดโอ้โหกระดูกก็บาง
อืม อืม
ดื่มกาแฟจัดเยอะๆวันละสิบแก้วก็เสียแคลเซียมนะฮะหรือ ดื่มสุราดื่มเหล้าจัดจนเกินไปมันก็ไม่ได้นะเพราะทุกอย่างมันจะเสียหมดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือพฤติกรรมที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนนะแล้วก็ชีวิตเราก็จะมาพูดง่ายยืนยาวไม่ป่วยไม่ไข้ไม่ต้องไปหาหมอ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราด้วยนะคะ ท่านดรเทพินพยาคชาติค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ค่ะ วันนี้น้ำมังคุดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากแซนสมาร์ทค่ะ ประโยชน์มากมายอยู่ในนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ Joy and Coin นะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง call center นะคะ สมัครสมาชิกสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมดูได้จากเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ